พระมารดาปาง สิทธิธาตรี และทุกภาคทุกปาง ด้วยความรัก ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความศรัทธา ที่มาจากหัวใจลูก ขอพระเมตตา ประทานพร ให้แก่ลูกทั้งหลาย มีชีวิตที่มีความสุข มีความเจริญ ทั้งทางโลก และทางธรรม ขอบารมีทุกพระองค์ โปรดเมตตา ทำลายล้าง อุปสรรค หมู่มารทั้งหลาย ให้มลายหายสิ้นดับไป ขอให้กรรมดี บาร
อ่ะ ตั้งจิต เราปักธูปแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะท่องมนต์ แล้วก็ขอเปิดญาณบารมีทุกภาคที่เราสรรเสริญ แล้วก็สรรเสริญบทสวดบูชาพร้อมกันนะลูกนะ Om Bhagavate Marya Boya Boya Sama Bala Marya Boya Tam Praka Boya Sama Go Tam Praka La De Adriya Boya Tam Praka Shana Marka Boya Boya Sama Gala Anna Praka Bo Tam Praka Tam Praka Tam Praka Ye Da Bai Amma Kale Viya Sama Ka Praka Tam Praka Ba Ma Ye Tam Adriya.